เอส นักศึกษาชั้นปีสี่ด้านโบราณคดี ได้ถูกส่งมาฝึกงานที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง ซึ่งพิพิธภัณฑ์นี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีของเก่าแก่มากมาย และที่สำคัญของบางอย่างก็แฝงไปด้วยตำนานอาถรรพ์คำสาป ระหว่างที่เอสเดินเข้าไปที่ห้องทำงานนั้น เขาก็มีความรู้สึกแปลกๆกับบรรยากาศภายใน แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเป็นพิเศษ เพราะด้วยความที่ต้องรีบเข้าไปแนะนำตัวและเข้าประชุมกับคนอื่นๆ หลังเสร็จสิ้นการประชุม เอสก็ได้ไปเดินสำรวจพิพิธภัณฑ์เพื่อเก็บข้อมูลเพิ่มเติม หลังจากที่สำรวจไปได้สักพักใหญ่ เขาก็ได้มาหยุดอยู่ที่ห้องห้องหนึ่ง ซึ่งภายในห้องนี้รวบรวมหุ่นกระบอกไว้มากมายหลากหลายรูปแบบ แต่มีอยู่ตัวหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจ เพราะว่าหุ่นตัวนี้ มันไม่มีหัว ด้วยความที่เอสเป็นคนขี้สงสัย เขาจึงเดินเพื่อเข้าไปดูหุ่นกระบอกตัวนี้ใกล้ๆ ระหว่างที่เอสกำลังเดินเข้าไปเพื่อดูหุ่นตัวนี้ ก็มีเสียงผู้หญิงแก่พูดแว่วๆขึ้นมาว่า สนใจหุ่นตัวนี้เหรอ ซึ่งเสียงที่ว่านี้คือเสียงคุณป้าสวัย เจ้าหน้าที่ดูแลห้องจัดแสดงหุ่น ได้เดินเข้ามาหาเอสและบอกกับเอสว่า ของในห้องนี้ทุกชิ้นเป็นของเก่าแก่ มีอายุมากกว่าร้อยปี เพราะฉะนั้นห้ามแตะต้องโดยเด็ดขาด เอสได้ยินแบบนั้นก็เลยถามเกี่ยวกับหุ่นกระบอกตัวนี้ว่า ทำไมหุ่นกระบอกตัวนี้ถึงไม่มีหัว คุณป้าสวัยได้ยินอย่างนั้น ก็ตอบแค่เพียงว่า หุ่นตัวนี้เป็นหุ่นของเก่า แต่ด้วยเหตุใดไม่มีใครรู้ ทำให้หุ่นตัวนี้หัวโดนตัดหายไป และเจ้าของเก่าที่เคยครอบครองหุ่นตัวนี้ก็เสียชีวิตไปหมดทุกคน หนูอย่าไปสงสัยเลย ไม่มีอะไรหรอก และเดินยิ้มออกไป ปล่อยให้เอสยืนงงอยู่คนเดียว สักพักหลังจากนั้น เอสจึงเดินออกจากห้องนี้ไป พร้อมกับความสงสัยในคืนนั้น หลังจากที่เอสกลับมาจากพิพิธภัณฑ์ เขาก็ได้นั่งทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น และเอาสิ่งที่เห็นมาค้นหาข้อมูลในเน็ต และเขาก็รู้ว่า พื้นที่เดิมของพิพิธภัณฑ์นั้นเคยเป็นโรงละครเก่ามาก่อน แต่ที่เอสยังสงสัยอยู่ก็คือ เรื่องหุ่นกระบอกไร้หัว เขาพยายามค้นหาข้อมูลของมันจากหลายๆเว็บ แต่ก็ไม่เจอข้อมูลของหุ่นตัวนี้ เอสจึงตัดสินใจนอนและค่อยไปหาข้อมูลจากที่พิพิธภัณฑ์ในวันพรุ่งนี้แทน วันต่อมา ระหว่างที่เอสเดินอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์เพื่อจะไปห้องทำงานตามปกติ ซึ่งระหว่างทางที่เดินนั้น มันจะต้องผ่านห้องเก็บหุ่นที่เอสได้เจอเมื่อวาน สายตาของเอสก็หันไปเห็นอะไรบางอย่าง เคลื่อนไหวในเงามืดอยู่ในห้องนั้น เอสหยุดยืนมองด้วยความสงสัย และพยายามมองหาคนอื่นให้เข้ามาช่วยดู เพราะในใจกลัวว่าจะเป็นขโมยที่เข้ามาขโมยสิ่งของในพิพิธภัณฑ์นี้ แล้วนี่ก็เป็นเวลาเย็นมากแล้ว ซึ่งมีเพียงเอสเท่านั้นที่อยู่ในบริเวณนี้ ทำให้เขาตัดสินใจเดินเข้าไปดูให้เห็นชัดๆ พร้อมกับถามว่า คนในเงามืดคนนั้นเป็นใคร พอพูดจบ ร่างในเงามืดนั้นก็ค่อยๆขยับเคลื่อนที่เข้ามาหา แสงเพียงรำไรก็ทำให้เอสมองพอที่จะเห็นร่างในเงามืด และเมื่อเอสเห็นร่างนั้นชัดขึ้น ก็ปรากฏว่าเป็นหุ่นกระบอกตัวนั้น และเอสก็ต้องช็อกสุดขีด เมื่อมองเห็นว่า หัวของหุ่นตัวนั้นเป็นหัวของเขาเอง พอเห็นดังนั้น เอสจึงรีบวิ่งออกไปด้วยความตกใจกับสิ่งที่ตัวเองกำลังเจอ และก็ได้ไปเจอกับป้าสวัยที่กำลังเดินมา เอสจึงรีบวิ่งเข้าไปหาทันที พร้อมกับเล่าเหตุการณ์ที่ตัวเองเจอให้กับป้าสวัยได้ฟัง หลังจากที่เอสเล่าเหตุการณ์ไปได้สักพักหนึ่ง ป้าสวัยก็ปลอบกับเอสว่า ไม่เป็นไร ให้ใจเย็นๆ พร้อมกับบอกว่าไม่มีอะไรหรอก ไปล้างหน้าล้างตาก่อน แล้วไปนั่งพักในห้องนะ แต่ถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านไปก่อนก็ได้ พอเอสได้ยินอย่างนั้นจึงค่อยๆใจเย็นลง และขอตัวไปล้างหน้า ระหว่างที่เอสกำลังล้างหน้านั้น เขาก็ได้ทบทวนเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองกันแน่ มันเป็นเรื่องตาฝาดหรือเป็นสิ่งลี้ลับที่เขาได้เจอ จนกระทั่งเอสเริ่มรู้สึกได้ว่าบรรยากาศในห้องน้ำเริ่มเปลี่ยนไป จู่ๆประตูห้องน้ำห้องหนึ่งที่ปิดเหมือนมีคนเข้าอยู่ ก็มีเสียงแปลกๆได้ยินออกมาจากในห้องนั้น เอสหันไปมอง พร้อมกับค่อยๆเดินไปเพื่อหาที่มาของเสียง เมื่อเอสเดินมาหยุดที่หน้าห้องนั้น เขาจึงกลั้นใจผลักประตูเข้าไปเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันคือเสียงอะไรกันแน่ แต่ในห้องน้ำห้องนั้นมีแต่ความว่างเปล่า เอสถอนหายใจเฮือกใหญ่ พร้อมกับคิดว่าตัวเองน่าจะหูฝาดไป พอเห็นดังนั้น เอสจึงตัดสินใจที่จะกลับบ้าน แต่ระหว่างที่เขากำลังจะเดินออกจากห้องน้ำ เอสก็หันไปสังเกตเห็นที่อ่างล้างหน้า น้ำที่ไหลออกมาจากก๊อกนั้น มันค่อยๆกลายเป็นสีเลือด เสียงปริศนาที่เขาได้ยิน มันกลับค่อยๆดังแว่วขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เอสไม่รอช้า เขาตั้งท่าจะวิ่งออกจากห้องน้ำทันที แต่จังหวะที่กำลังจะก้าวขาออกไป สายตาของเอสกลับมองไปที่กระจกห้องน้ำ แล้วก็เห็นว่าหัวของเอสในกระจกนั้น มันหายไป หลังจากเห็นว่าเงาของตัวเองไม่มีหัวในกระจก เอสจึงวิ่งหนีออกมาจากพิพิธภัณฑ์อย่างคนเสียสติ จนกระทั่งเขาวิ่งมาถึงรถ และพยายามขับรถมอเตอร์ไซค์ โดยที่ในสมองคิดแต่เพียงว่า เขาต้องไปจากที่แห่งนี้ให้ไวที่สุด แต่ด้วยความตกใจและความขาดสติของเอส ทำให้เขาไม่ได้มองทางให้ดี และมองไม่เห็นสายไฟที่ห้อยอยู่ริมถนนและเอสก็เสียชีวิตตรงนั้นทันที พอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์และเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างพากันพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับที่แห่งนี้ว่า มันเกิดเรื่องแบบเดิมขึ้นอีกแล้วเหรอ ไม่ได้เกิดเรื่องแบบนี้มานาน ทำไมเรื่องมันกลับมาเกิดขึ้นอีก ซึ่งเรื่องที่เคยเกิดขึ้นที่นี่ทุกครั้ง หัวของผู้เสียชีวิตจะหายไป รวมทั้งหัวของเอสด้วย